ปัจจุบันเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม
ความสำเร็จในอาชีพทำงานด้าน การประมงวิจัยมาแล้ว 33 ปีส่งผลต่อบุคคลอื่น คือทางด้านการศึกษาทำให้มีลูกศิษย์ผู้ที่จบการศึกษามากกว่า 30 รุ่นในแต่ละรุ่นก็ไม่ต่ำกว่า 100 คน แต่ละคนได้จบไปทำงานและพัฒนาประเทศในด้านการเป็นครูอาจารย์การเป็นนักวิชาการประมงข้าราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นักวิชาการด้านการประมงรวมไปจนถึงการเป็นผู้ประกอบการเองทำอาชีพอิสระเป็นผู้จัดการฟาร์มผลิตและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำที่สำคัญผลมาจากที่ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาจากแม่โจ้ด้านการประมง จบไปในระดับที่สูงขึ้นต่อปริญญาโทด้านชีววิทยาปริศวิทยา โดยเฉพาะในสัตว์น้ำและจบปริญญาเอกทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพด้านโรคและปรสิตในสัตว์น้ำนำไปสู่การวิจัยทั้งหมดที่มีมามากกว่า 25 เรื่อง ซึ่งส่งผลวิจัยดีเด่นที่ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาในระดับปริญญาเอกคือ ศักยภาพของสมุนไพรไทยที่ใช้ในการยับยั้งเชื้อสเตรปโตคอคคัสอะกาแลคเทีย และเชื้อแอโรโมแนสไฮโดรไฟลาที่ก่อโรคในปลานิลโดยพบว่าพริกเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุด ซึ่งได้ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Bioscience and Bioengineering ซึ่งได้นำผลมาต่อยอดและแนะนำเกษตรกรโดยทำการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้พริกและสมุนไพรตัวอื่นในการรักษาโรคป้องกัน ในปลานิลที่เลี้ยงในกระชังตามลำน้ำโขง โดยได้เป็นวิทยากรในงานของประมงจังหวัด เกษตรกรเข้าร่วมงาน 300 กว่าคน นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยอื่นอีก คือการใช้ใบฝรั่งในการยับยั้งเชื้อแอโรโมแนสไฮโดรเฟลายับยั้งในปลานิลและก็ตีพิมพ์ ในวารสาร วิจัยนานาชาติ ปัญญาภิวัฒน์ เนื่องจากไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นข้าพเจ้ายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในการใช้ยาให้ลดลงโดยทำการศึกษาวิจัยด้านสมุนไพรอีกหลายๆเรื่อง เพื่อมาทดแทนยาปฏิชีวนะ เพื่อก่อให้เกิดรายได้แก่เกษตรกรที่ลดต้นทุน ผู้ผลิตสมุนไพรอื่นๆ ก็สามารถที่จะผลิตสมุนไพรในระดับอุตสาหกรรมได้เป็นผลดีต่อการประมงและการพัฒนาของประเทศต่อไป
และเข็มครุฑทองคำข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปี 2567 เกียรติบัตรยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและในการปฏิบัติงาน ประกาศเกียรติคุณได้รับเลือกเป็นบุคคลที่มีศักยภาพในการเรียนการสอนดีเด่นระดับประเทศ นอกจากนั้นแล้วข้าพเจ้ายังได้รับ ยกย่องชมเชยในการ ประกวด อาจารย์ดีเด่นสาขาเกษตรด้านการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา 2556 จากสภาคณบดี การเกษตรแห่งประเทศไทย ในงานดีเด่นในสังคมอื่นๆที่ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วม และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติก็คือศิษย์เก่าประมงคนดีคนเก่งปี 2561 โล่ประกาศเกียรติคุณแม่โจ้ 90 ปี 90 คนเด่น จากสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ประจำปี 2566 ด้านการบำเพ็ญประโยชน์ ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับสาขาเทคโนโลยีการประมงและชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น 54 เป็นประจำทุกครั้ง ในระดับจังหวัด ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้นครพนม ปัจจุบันเป็นรองประธานชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้นครพนม ซึ่งได้เข้าร่วมกิจกรรม ของแม่โจ้ นครพนม มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานแม่โจ้รำลึก งานรดน้ำดำหัวแม่โจ้อาวุโส งานขาวดำ งานเลี้ยงแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าแม่โจ้ ที่มาอยู่ใหม่ และย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น รวมทั้งงานแสดงมุทิตาจิตกับ พี่แม่โจ้อาวุโสเกษียณอายุราชการ นอกจากนั้นข้าพเจ้ายัง ทำหน้าที่คณะกรรมการเตรียมการต้อนรับชมรม จักรยานศิษย์เก่าแม่โจ้ ปั่นคืนถิ่น3แม่โจ้ 90 ปีทำความดีเพื่อแผ่นดิน 20 คนปั่น ล้านคนให้ระดับภาค ข้าพเจ้ายังร่วมกิจกรรม ชมรมแม่โจ้ภาคอีสาน ในนามคณะกรรมการชมรมแม่โจ้จังหวัดนครพนมเป็นประจำทุกปี นอกจากนั้นแล้วข้าพเจ้ายัง มีกิจกรรมช่วยเหลือและเข้าร่วมกิจกรรม ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เป็นประจำทุกปี